สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหาเวฟ ร้อยสิบ ไอ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว สองพันสิบเก้า นะครับผม เป็น ชุด เฟรมใหม่แต่เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ คันนี้ก็มาด้วยอาการไม่ติดนะครับผม นี่ จะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผม คล้ายๆน้ำมันไม่ลงนะครับ หัวเทียนก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เปลี่ยน เมื่อตะกี้นี้นะครับผม เปลี่ยนก็เหมือนเดิมครับ ไม่ติดเหมือนเดิม กำลังอัดรถดีนะครับ กำลังแน่นปึ๊กเลยนะครับผม ครับติดนิดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ดับวูบลงไปนะครับผม นะ คันนี้ก็สงสัยไอ้เจ้าตัวปั๊มนะครับผม เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับ ดูแรงดันน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์กุญแจดูแรงดันน้ำมันนะครับ เบามากนะครับผม ไม่สู้มือครับ น่าจะมีปัญหาระบบปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราถอดไอ้เจ้าตัวปั๊มมา ดูนะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ แรงดันน้ำมันไม่ถึงก็ สตาร์ทไม่ติดนะครับ อะไหล่พวกนี้ก็ ดีครับ มีของราคาถูกให้เลือกซื้อนะครับ สมัยก่อนหัวฉีด พวกระบบปั๊มติ๊กมาใหม่ๆก็ แพงนะครับผม มีแต่หลักพันนะครับ สมัยก่อน ตัวนี้น่าจะเคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม น่าจะเปลี่ยนแต่มอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราเอา ปั๊มมือสองเรามาลองนะครับ นี่ครับปั๊มมือสองเรา ครับ โอเค เดี๋ยวมาลองปั๊ม ตัวนี้ดันดีนะครับ เดี๋ยวลองเทสก่อนนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ของมันนะครับ เรา ต้องมาลองสตาร์ทก่อนนะครับ ลองสตาร์ทเครื่อง ครับน่าจะเกี่ยวกับปั๊มนะครับผมก็ตัวนี้ปั๊มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอามาลองเฉยๆนะครับผม ปั๊มตัวนี้ก็เป็น น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ น่าจะได้ซื้อใหม่นะครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปซื้อปั๊มมาเปลี่ยนก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ